สวัสดีค่ะ วันนี้ญาณิศาการ์เด้นจะพามารู้จักกับ ว่านสี่ทิศนะคะ วันนี้ เขาออกดอกอยู่ต้นหนึ่งนะคะ มีลำหนึ่ง สมชื่อว่าเป็นว่านสี่ทิศเนาะเห็นไหม1 2 3 4เวลาเขาบานแล้วก็จะกางออกสี่ทิศนะคะ คนเขาก็ตั้งชื่อได้ตามอัตลักษณ์เนาะว่านสี่ทิศ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ปลูกมาได้เกือบปีละ เพิ่งออกดอกครั้งแรกนะคะ มีเกสรประมาณ 4-5 เส้นเนี่ยแหละ แล้วก็มีกลีบ อันนี้1 2คล้ายๆคล้ายๆดอกคัตยานะคะ คล้ายๆดอกกล้วยไม้นะคะ ก็จะบานอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่แหละค่ะ หลังจากที่หน้าหนาวที่ ใบเขายุบแล้ว พอเจอฝนใบเขาจะขึ้นมา แล้ว ลำที่จะเป็นดอกก็ขึ้นมานะคะ อันนี้ค่ะว่านสี่ทิศ วันนี้บานได้สองดอกนะคะ ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก พรุ่งนี้ สองดอกนี้ก็จะเริ่มบานใหม่นะคะ เอานี้เอาไว้ ใกล้ๆกับบอนสีนะคะ ใต้ต้นลีลาวดี นี่ดูบรรยากาศนะคะ สุมไว้ด้วยกันค่ะสุมไว้เลย มีอะไรก็สุมไว้ ใกล้ๆกับนี้ อะไรนะ ออมชมพู อันนี้บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ อันนี้ อะไรนะ ลืมละ เดี๋ยวคิดก่อนนะคะ สวยไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็ ชมแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมดอกไม้ชนิดอื่นอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ